สวัสดีครับผมเพื่อนๆผม ioatchannel วันนี้เราจะมากินสเต็กกันนะฮะ สเต็ก ซื้อมาในราคา 59 บาทครับ พอดีไปเดินตลาดเซเว่นมานะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็คลึกครื้นคนเยอะมากๆนะครับผม หลังจากที่เขาปิดไปเป็นเวลา 1 เดือนเต็มๆนะครับผม ไม่ได้ไปเลยนะครับ วันแรกซื้อมานะฮะ เดี๋ยวเรามากินกันนะครับ ผมขอชิมนะครับ เนี่ยครับ โอเค อันนี้เป็นอะไรวะ แตงไทยหรือเปล่า เดี๋ยวลองกินเนื้อไก่นะครับ อันนี้เนื้อไก่ อร่อยว่ะ ตอนอย่างใหญ่อ่ะ ตามด้วยเฟรนช์ฟราย แล้วก็ตามด้วยผัก ชิ้นสุดท้ายแฟนสวย หากชอบคลิปนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม